ดีค่ะ วันนี้แม่หนูเล็กจะมาขออนุญาตรีวิวบ้านบาร์บี้ของน้องนาเดียนะคะ วันนี้เราจัดกันใหม่ค่ะ ให้ดูเรียบร้อยและสวยงามขึ้นค่ะ ไปชมกันเลยนะคะ อันนี้เป็นตุ๊กตาบาร์บี้เด็กๆค่ะ ตัวเล็กๆนะคะ แล้วก็มีเสื้อผ้าค่ะ ของบาร์บี้ตัวใหญ่ นี่นะคะ เป็นสมาชิกของบาร์บี้ของน้องนาเดียค่ะ แล้วก็จะมีม้า เจ้าหญิงนะคะ นี่ เยอะค่ะ ตอนนี้ เธอซื้อเพิ่มสมาชิกเพิ่มตลอดเลย เราจะพาไปชมห้องครัวกันก่อนนะคะ อันนี้เป็นห้องครัวค่ะ มีเครื่องซักผ้าค่ะ นี่เป็นห้องครัวของเรานะคะ ถัดมาค่ะ ถัดมาเป็นห้องนั่งเล่นดูทีวีนะคะ ไปต่อกันเลยค่ะ เป็นห้องแต่งตัว ห้องเสื้อผ้าค่ะ ห้องแต่งตัวนะคะ นี่ ข้างๆกันนี่ก็จะเป็นเตียงนอนค่ะ แม่หนูเล็กใช้เตียงนอนง่ายๆนะคะ เป็นชั้นเล็กๆค่ะ มีสองชั้น สังเกตได้จะเห็นตุ๊กตานอนได้ทุกชั้นเลยนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ ข้างๆกันก็จะเป็นรถเข็นคุณลูกบาร์บี้ค่ะ แล้วก็พัดลมนะคะ เปิดได้นะคะ พัดลมตัวนี้ ใส่ถ่านแล้วก็เปิดได้เลย ต่อไปก็จะเป็นด้านบนค่ะ จะมีกล่องเก๊ะให้เก็บของใช้จุกจิกนะคะ เป็นเช่น รองเท้า หวีผม อุปกรณ์แต่งตัวค่ะ แล้วก็กระเป๋านะคะ ต่อมาก็จะเป็นเคาน์เตอร์ไว้ซื้อของค่ะ เดี๋ยวจะให้ชมภาพเต็มๆกันนะคะ จัดแบบนี้ค่ะ จัดให้สวยงามน่ารัก สะอาดนะคะ เดี๋ยวจะให้ชมกันใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไปชมกันเลยนี่ค่ะ เห็นกันแล้วนะคะเด็กๆ ถ้าใครชอบก็ขอคนละหนึ่งไลค์ด้วยค่ะ วันนี้แม่หนูเล็กลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย